ทองคำกำลังจะพุ่งจริง หรือว่านี่คือกับดักปลายปี ที่นักลงทุนส่วนใหญ่กำลังมองไม่เห็น คำถามนี้สำคัญกว่าที่คุณคิด เพราะวันนี้ราคาทองคำไม่ได้ขึ้นแบบธรรมดา แต่กำลังขึ้นในช่วงเวลาที่ตลาดบางที่สุด สภาพคล่องต่ำที่สุด และอารมณ์ตลาดอันตรายที่สุดของทั้งปี 4 600 ดอลลาร์ ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่มันคือเส้นแบ่งระหว่าง คนที่มีกำไร กับคนที่ติดอยู่บนยอดดอย หลายคนเริ่มรู้สึกว่า ถ้าไม่ซื้อวันนี้อาจจะตกรถ แต่ในขณะเดียวกัน หลายคนที่ถืออยู่ก็เริ่มลังเลว่าควรขายตอนนี้หรือควรไปต่อ ปลายปีคือช่วงที่ทองคำขึ้นง่าย แต่ก็เป็นช่วงที่ลงแรง ได้ในพริบตาเดียว เพราะตลาดบาง เพราะแบงก์เริ่มปิดงบ เพราะกองทุนขยับตัวพร้อมกัน และเพราะความโลภของมนุษย์ทำงานแรงกว่าปกติ คำถามคือ ตอนนี้ทองคำกำลังจะเหินเวหา หรือกำลังหลอกให้เราวิ่งตามราคา ในคลิปนี้ ผมจะพาคุณมองทองคำแบบไม่เข้าข้างอารมณ์ ไม่เชียร์ให้ซื้อ และไม่ขู่ให้ขาย แต่จะเล่าให้ฟังตามข้อเท็จจริงของตลาด ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทองคำในช่วงปลายปี ทำไม January Effect ถึงเริ่มทำงาน เป้าหมาย 4 600 มีโอกาสแค่ไหน และที่สำคัญที่สุด นักลงทุนควรวางตัวอย่างไร ในช่วงเวลาที่ผิดพลาดนิดเดียว อาจเจ็บทั้งพอร์ต ถ้าคุณกำลังถือทอง หรือกำลังคิดจะเข้า คลิปนี้อาจช่วยคุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ก่อนที่ตลาดจะเลือกทางของมันเอง ภาพใหญ่ของทองคำในช่วงปลายปีนี้ ถ้าดูแค่กราฟอย่างเดียว หลายคนอาจคิดว่ามันก็แค่การขึ้นตามเทรนด์ปกติ แต่ถ้ามองลึกลงไปในโครงสร้างของตลาด จะเห็นว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ทองคำกำลังขึ้นในช่วงเวลาที่เงื่อนไขหลายอย่างมาซ้อนทับกันพอดี ทั้งฤดูกาล พฤติกรรมของกองทุน และสภาพคล่องในตลาดโลก ตามสถิติแล้ว ทองคำมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงปลายปีต่อเนื่องถึงต้นปี โดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมไปจนถึงต้นเดือนมกราคม สิ่งนี้เรียกกันว่า January Effect ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีแบบเป๊ะ100%แต่มีอัตราการเกิดซ้ำสูงพอที่จะทำให้นักลงทุนสถาบันจำนวนมากใช้เป็นหนึ่งในปัจจัยประกอบการตัดสินใจ และเมื่อกองทุนขนาดใหญ่เริ่มขยับ ตลาดก็เริ่มขยับตาม สิ่งที่ทำให้รอบนี้แตกต่างจากหลายรอบก่อน คือราคาทองคำไม่ได้แค่ขึ้นตามฤดูกาล แต่กำลังขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง หรือ all time high ในช่วงที่ตลาดมีสภาพคล่องต่ำมาก ปลายปีเป็นช่วงที่ธนาคารหลายแห่ง เริ่มลดการทำธุรกรรม กองทุนบางส่วนปิดงบ นักลงทุนรายใหญ่บางกลุ่มหยุดพักยาว นั่นหมายความว่าแรงซื้อหรือแรงขายเพียงไม่กี่ฝั่ง ก็สามารถดันราคาให้เคลื่อนไหวแรงกว่าปกติได้ เมื่อสภาพคล่องต่ำ ผสมกับแรงซื้อจากกองทุนที่ต้องการจัดพอร์ตปิดปี และแรงเก็งกำไรจากนักลงทุนที่ไม่อยากพลาดขบวน ผลลัพธ์ที่ได้คือราคาทองคำสามารถพุ่งขึ้นได้เร็ว โดยแทบไม่ต้องใช้ volume มากเหมือนช่วงปกติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่าทองคำรอบนี้ แรงผิดปกติ แต่ในมุมเดียวกัน ภาพใหญ่แบบนี้ก็ซ่อนความเสี่ยงเอาไว้ด้วย เพราะตลาดที่ขึ้นง่าย มักจะลงง่ายเช่นกัน หากมีข่าวลบเข้ามา หรือมีแรงขายทำกำไรพร้อมกัน ราคาสามารถย่อลงแรงได้ในเวลาอันสั้น ดังนั้น การมองภาพใหญ่ของทองคำปลายปี ไม่ใช่แค่ถามว่ามันจะขึ้นต่อหรือไม่ แต่ต้องถามด้วยว่า เราอยู่ในจุดไหนของรอบ และเราควรเล่นเกมนี้ด้วยความเร็ว และน้ำหนักพอร์ตแค่ไหน หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดของทองคำในช่วงเวลานี้ และเป็นสิ่งที่นักลงทุนจำนวนมากมองข้าม ก็คือเรื่องของสภาพคล่องในตลาด ปลายปีคือช่วงที่สภาพคล่องต่ำที่สุดช่วงหนึ่งของทั้งปี ไม่ใช่เพราะตลาดไม่สำคัญ แต่เพราะผู้เล่นรายใหญ่จำนวนมากเริ่มลดบทบาทลงชั่วคราว ธนาคารหลายแห่งเริ่มปิดงบ กองทุนบางส่วนหยุดทำการซื้อขายเต็มรูปแบบ เทรดเดอร์ระดับสถาบันจำนวนหนึ่งเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาว สิ่งเหล่านี้ทำให้คำสั่งซื้อและขายในตลาดบางลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อฝั่ง bid และ offer บางราคาทองคำจึงสามารถขยับขึ้นหรือลงได้ง่ายกว่าปกติ โดยใช้ volume ที่น้อยกว่าช่วงเวลาทั่วไปมาก ในสภาวะแบบนี้ ทองคำมักจะแสดงพฤติกรรมที่นักลงทุนรู้สึกว่าเหวี่ยงแรง ขึ้นก็ขึ้นเร็ว ลงก็ลงเร็ว บางวันราคาสามารถวิ่งหลายสิบเหรียญภายในเวลาไม่นาน โดยไม่มีข่าวใหญ่หรือปัจจัยใหม่เข้ามาหนุน นี่ไม่ใช่สัญญาณของความแข็งแกร่งอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์โดยตรงของตลาดที่บาง และอารมณ์ของผู้เล่นที่ไวต่อความกลัวและความโลภ Liquidity ต่ำจึงเปรียบเสมือนดาบสองคม สำหรับฝั่งที่ถือฝั่งถูก มันคือโอกาสในการทำกำไรอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับคนที่เข้าผิดจังหวะ หรือใช้ขนาดพอร์ตใหญ่เกินไป มันสามารถสร้างความเสียหายได้มากในเวลาอันสั้นเช่นกัน การไล่ราคาช่วงปลายปีจึงเป็นสิ่งที่อันตรายกว่าช่วงอื่น เพราะถ้าราคาไม่ไปต่ออย่างที่หวัง การถอยออกอาจทำได้ยากกว่าที่คิด สิ่งที่นักลงทุนควรทำในช่วงสภาพคล่องต่ำ ไม่ใช่การพยายามคาดเดาทุกการเคลื่อนไหวของราคา แต่คือการลดความเสี่ยงในเชิงโครงสร้าง ใช้ขนาดพอร์ตที่เหมาะสม ตั้งแผนล่วงหน้าว่าจะรับตรงไหน จะขายตรงไหน และยอมรับความจริงว่าตลาดแบบนี้สามารถเปลี่ยนทิศได้เร็ว โดยไม่ต้องมีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ถ้าเข้าใจธรรมชาติของสภาพคล่องต่ำได้ดี ทองคำช่วงปลายปีจะไม่ใช่สนามที่น่ากลัว แต่จะเป็นสนามที่ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง และมีวินัยมากกว่าปกติ ตัวเลข 4 6 0 0 ดอลลาร์กลายเป็นเป้าหมายที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะมันเป็นตัวเลขทางเทคนิคที่แม่นยำที่สุด แต่เพราะมันเป็นแนวต้านเชิงจิตวิทยาที่สำคัญ เมื่อราคาทองคำวิ่งขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง นักลงทุนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า จุดหมายต่อไปอยู่ตรงไหน และ 4,600 ก็เป็นตัวเลขที่ดูสมเหตุสมผลในสายตาของตลาด ในเชิงเทคนิค หากมองจากโครงสร้างราคา ทองคำกำลังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่ง การยืนเหนือระดับ 4,500 0 ได้อย่างมั่นคง เป็นสัญญาณว่าฝั่งซื้อยังคุมเกมอยู่ และหากไม่มีแรงขายกดลงมาอย่างชัดเจน การขยับขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปไม่ใช่เรื่องยาก โดยเฉพาะในช่วงที่สภาพคล่องต่ำแบบนี้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ต้องยอมรับตรงไปตรงมาว่า 4,600 ไม่ใช่ระดับราคาที่ทองคำจะทะลุผ่านไปได้ง่ายๆ เพราะยิ่งตัวเลขกลมเท่าไหร่ ยิ่งมีคำสั่งขายรออยู่มากเท่านั้น ทั้งจากนักลงทุนที่ต้องการทำกำไรระยะสั้น และจากกองทุนที่ต้องการลดความเสี่ยงก่อนขึ้นปีใหม่ นั่นหมายความว่า ต่อให้ราคาขึ้นไปแตะ 4,600 ได้จริง ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะยืนอยู่ตรงนั้นได้นาน สิ่งที่นักลงทุนมักพลาด คือการมองเป้าหมายราคาเป็นคำตอบสุดท้าย ทั้งที่ในความเป็นจริง สิ่งที่สำคัญกว่าคือ พฤติกรรมของราคาเมื่อเข้าใกล้ระดับนั้น ถ้าทองคำขึ้นไปด้วยแรงที่ต่อเนื่อง วอลลุ่มไม่แผ่ว และไม่ถูกขายกดลงอย่างรุนแรง โอกาสที่จะไปต่อก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าราคาเริ่มชะลอ แท่งเทียนเริ่มสั้นลง หรือมีสัญญาณการขายทำกำไรออกมาชัดเจน นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าตลาดกำลังต้องการพัก ดังนั้น การมองเป้าหมาย 4,600 ควรใช้เป็นกรอบในการวางแผน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามอย่างตาบอด นักลงทุนที่อยู่รอดในตลาดทองคำระยะยาว ไม่ใช่คนที่ทายเป้าได้แม่นที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรไปต่อ และเมื่อไหร่ควรถอยออกมาก่อนที่ความโลภจะพาให้ตัดสินใจผิดพลาด เมื่อราคาทองคำขึ้นมาอยู่ในระดับสูงแบบนี้ สิ่งที่นักลงทุนต้องเผชิญไม่ใช่แค่คำถามว่าทองจะขึ้นต่อหรือไม่ แต่คือคำถามว่าเราควรทำอะไร ซึ่งคำตอบจะแตกต่างกันไปตามสถานะของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถือทองอยู่แล้ว คนที่พลาดจังหวะไป หรือคนที่กำลังคิดจะเข้าตลาดตอนนี้ สำหรับคนที่ถือทองมาตั้งแต่ระดับล่าง หรือเข้าซื้อตามแผนตั้งแต่ช่วงก่อนหน้า สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การหวังว่าราคาจะขึ้นไปไกลแค่ไหน แต่คือการปกป้องกำไรที่มีอยู่ ตลาดช่วงปลายปีสามารถให้ผลตอบแทนที่ดี แต่ก็สามารถดึงกำไรกลับไปได้เร็วมากเช่นกัน การทยอยขายบางส่วน หรือกำหนดจุดขายที่ชัดเจนไว้ล่วงหน้า จะช่วยลดแรงกดดันทางอารมณ์ และทำให้การตัดสินใจไม่ขึ้นอยู่กับความกลัว หรือความโลภในแต่ละวันสำหรับคนที่พลาดจังหวะไม่ได้ซื้อในช่วงที่ราคาย่อลงมา สิ่งที่ควรทำมากที่สุดคือการยอมรับ ไม่ใช่การไล่ราคา การไล่ซื้อในช่วงที่ราคาวิ่งแรงและตลาดบาง เป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่า หากราคาขึ้นต่อ คุณอาจได้กำไรเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าราคาย่อลง ความเสียหายอาจมากกว่าที่คิด การรอจังหวะใหม่ในปีหน้า หรือรอการปรับฐานที่เหมาะสม จะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าในระยะยาว ส่วนคนที่กำลังคิดจะเข้าตลาดตอนนี้ ต้องตั้งคำถามกับตัวเองให้ชัดว่า เข้ามาเพื่ออะไร ถ้าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้น ต้องยอมรับความผันผวน และใช้ขนาดพอร์ตที่เล็กกว่าปกติ แต่ถ้าเป็นการลงทุนระยะกลางหรือยาว ราคาปัจจุบันอาจไม่ใช่จุดที่เหมาะสมที่สุด การรอให้ตลาดนิ่งขึ้น หรือมีสัญญาณที่ชัดเจนกว่านี้ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเข้าผิดจังหวะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มไหน สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ห้ามตัดสินใจจากอารมณ์ของตลาด ราคาที่ขึ้นแรง สามารถทำให้เรามองข้ามความเสี่ยง และราคาที่ลงแรง สามารถทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เข้าทุกจังหวะ แต่คือคนที่เลือกเล่นเฉพาะจังหวะที่เหมาะกับตัวเอง และกล้าพอที่จะไม่ทำอะไร เมื่อโอกาสยังไม่ชัดเจน แม้ว่าบรรยากาศปลายปีจะดูเหมือนเป็นใจให้กับฝั่งทองคำ แต่สิ่งที่นักลงทุนไม่ควรมองข้ามเลย คือชุดตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในช่วงต้นปี ซึ่งมักจะกลายเป็นตัวแปร ที่ทำให้ทิศทางของราคาทองเปลี่ยนไปได้อย่างรวดเร็ว หลังจากตลาดเริ่มกลับมามีสภาพคล่องมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนมกราคม ตลาดจะเริ่มจับตาตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นดัชนี ISM PMI ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP และที่สำคัญที่สุดคือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือ Non-Farm Payroll ซึ่งเป็นข้อมูลที่ส่งผลโดยตรงต่อมุมมองเรื่องดอกเบี้ย และนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ความเสี่ยงในช่วงเวลานี้ คือการที่ตลาดอาจคาดหวังผลลัพธ์ในทางลบมากเกินไป หากตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาด แม้จะไม่ได้ดีมาก ทองคำก็อาจเผชิญแรงขายทำกำไรทันที โดยเฉพาะถ้าราคาปรับตัวขึ้นแรงมาก่อนหน้านั้นแล้ว การปรับฐานในลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีขนาดใหญ่กว่าที่นักลงทุนหลายคนเตรียมใจไว้ ในทางกลับกัน หากตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแย่กว่าคาด หรือสะท้อนว่าตลาดแรงงานยังอ่อนแอ ทองคำก็อาจได้รับแรงหนุนต่อเนื่อง เพราะตลาดจะเริ่มกลับมากังวลเรื่องเศรษฐกิจและนโยบายการเงินอีกครั้ง สิ่งนี้ทำให้ช่วงต้นปีเป็นช่วงที่ความผันผวนสูง และไม่เหมาะกับการถือพอร์ตหนัก โดยไม่มีแผนรองรับ สิ่งที่นักลงทุนควรทำคือการมองตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้เป็นจุดทดสอบ มากกว่าจะมองเป็นทิศทางที่แน่นอน หากทองคำสามารถยืนได้แม้ตัวเลขออกมาดี นั่นจะสะท้อนความแข็งแกร่งของแนวโน้ม แต่ถ้าราคาเริ่มอ่อนตัวแรง การปรับฐาน 100 ถึง 200 ดอลลาร์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก และอาจกลายเป็นโอกาสสำหรับรอบถัดไป มากกว่าที่จะเป็นสัญญาณของการจบเทรนด์ นอกเหนือจากปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้ว อีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่มีผลต่อราคาทองคำในระยะยาว คือประเด็นทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งในช่วงนี้เริ่มมีสัญญาณบางอย่างที่ตลาดยังไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก แต่มีศักยภาพในการกลายเป็นความเสี่ยงในอนาคต สถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายอย่างไอซิส และบทบาทของสหรัฐในภูมิภาค เป็นปัจจัยที่อาจกลับมากระตุ้นความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยได้อีกครั้ง แม้ในระยะสั้นข่าวเหล่านี้อาจยังไม่ส่งผลชัดเจนต่อราคา แต่ในเชิงโครงสร้าง ความตึงเครียดทางการเมือง มักสร้างแรงกดดันสะสมให้กับตลาดการเงินทั่วโลก ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตา การผ่อนคลายนโยบายบางด้าน เช่น เรื่องชิปหรือการค้า อาจถูกมองว่าเป็นข่าวดีต่อเศรษฐกิจโลก และตามทฤษฎีแล้ว ควรกดดันทองคำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในช่วงนี้คือ ทองคำกลับไม่ตอบสนองในทางลบ นั่นสะท้อนว่าตลาดอาจกำลังมองข้ามข่าวดีระยะสั้น และให้น้ำหนักกับความไม่แน่นอนในภาพใหญ่ มากกว่าข่าวเชิงบวกเฉพาะจุด นี่คือสัญญาณที่น่าสนใจ เพราะเมื่อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำไม่ถูกกดดันจากข่าวดี นั่นหมายความว่า มีแรงซื้อเชิงโครงสร้างรองรับอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องเสถียรภาพเศรษฐกิจหนี้สาธารณะ หรือความเสี่ยงทางการเมืองในระยะยาว สำหรับนักลงทุน สิ่งสำคัญคือการไม่ตื่นตระหนกกับข่าวรายวัน แต่ต้องมองว่าภูมิรัฐศาสตร์เป็นตัวแปรที่ค่อยๆ สะสมผลกระทบ ทองคำอาจไม่พุ่งเพราะข่าวเดียว แต่เมื่อหลายปัจจัยมารวมกัน มันสามารถกลายเป็นเชื้อไฟที่ผลักดันแนวโน้มขาขึ้น ให้ยืนได้นานกว่าที่หลายคนคาดคิด ในช่วงที่ราคาทองคำเคลื่อนไหวแรงแบบนี้ หลายคนพยายามหาคำตอบจากเครื่องมือทางเทคนิค ไม่ว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย แนวรับแนวต้าน หรือฟิโบนาชี เพื่อคาดเดาว่าราคาจะไปทางไหนต่อ ซึ่งต้องบอกตรงไปตรงมาว่า เครื่องมือเหล่านี้มีประโยชน์ แต่ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของตลาด ในมุมของเทคนิคระยะสั้น การใช้ฟิโบนัชชีเพื่อประเมินแนวต้านถัดไป อาจช่วยให้เห็นกรอบการเคลื่อนไหวได้บ้าง แต่ต้องยอมรับว่า แนวต้านเหล่านี้ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์และไม่ได้ทำงานเหมือนกันทุกครั้ง โดยเฉพาะในตลาดที่สภาพคล่องต่ำ ราคาอาจทะลุแนวที่ดูแข็งแรงได้ง่าย หรือกลับตัวแรงโดยไม่ให้สัญญาณล่วงหน้า สิ่งที่สำคัญกว่าเทคนิค คือ mindset ของนักลงทุน ทองคำไม่ใช่ตลาดที่เราจะชนะได้ด้วยการทายถูกทุกครั้ง แต่เป็นตลาดที่ต้องอยู่รอดให้ได้นานพอ เทคนิคอาจช่วยให้เราหาจุดเข้าออกได้ดีขึ้น แต่ถ้าไม่มีวินัย ไม่มีแผน และปล่อยให้อารมณ์นำทาง การใช้เทคนิคมากแค่ไหนก็ไม่ช่วยให้พอร์ตปลอดภัย นักลงทุนที่มีประสบการณ์จะรู้ว่า บางครั้งการไม่ทำอะไร คือการตัดสินใจที่ดีที่สุด การรอให้ตลาดชัดเจน การรอให้ความผันผวนลดลง หรือการรอให้ราคากลับเข้าสู่โซนที่เหมาะสมกับแผนของตัวเอง เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนที่ยั่งยืน ไม่ใช่ทุกการเคลื่อนไหวของราคาจะเป็นโอกาส สุดท้ายแล้ว เทคนิคเป็นเพียงเครื่องมือ แต่ mindset คือสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ในระยะยาว ถ้าคุณสามารถยอมรับความไม่แน่นอนของตลาดได้ ไม่หลงไปกับกำไรระยะสั้น และไม่ตื่นตระหนก เมื่อราคาแกว่งแรง ทองคำจะไม่ใช่ตลาดที่น่ากลัว แต่จะกลายเป็นตลาดที่คุณสามารถอยู่ร่วมกับมันได้อย่างมีสติ และมีแผนในทุกการตัดสินใจ เมื่อเดินมาถึงช่วงปลายปี สิ่งที่สำคัญไม่แพ้การดูกราฟหรือวิเคราะห์ข่าว คือการหันกลับมาทบทวนบทเรียนที่ตลาดสอนเราในรอบปีที่ผ่านมา ไม่ว่าปีนี้คุณจะได้กำไรหรือขาดทุน ทองคำได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ตลาดไม่เคยใจดีกับคนที่ประมาท และไม่เคยลงโทษคนที่มีวินัย สำหรับคนที่ทำกำไรได้ในปีนี้ อย่าสับสนระหว่างกำไร กับความเก่ง เพราะหลายครั้งกำไรเกิดจากจังหวะของตลาดมากกว่าความสามารถของเรา การหลงเชื่อว่าตัวเองเก่งเกินตลาด เป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดในรอบถัดไป การรักษากำไรและรู้จักพอ คือทักษะที่ยากไม่แพ้การหาจุดเข้า ส่วนคนที่ขาดทุนหรือพลาดโอกาส อย่ามองว่ามันคือความล้มเหลว แต่ให้มองว่ามันคือค่าเรียน ตลาดทองคำเป็นตลาดที่เปิดโอกาสให้เราเสมอ แต่จะเปิดให้เฉพาะคนที่ยังอยู่ในเกม การล้างพอร์ต หรือการฝืนเอาคืนด้วยอารมณ์ คือสิ่งเดียวที่ทำให้เราไม่มีโอกาสกลับมา ปลายปีจึงไม่ใช่เวลาที่เหมาะกับการแบกความเสี่ยงหนักๆ แต่เป็นเวลาที่เหมาะกับการลดพอร์ต พักใจ และเตรียมตัวสำหรับปีถัดไป การออกจากตลาดชั่วคราวไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการรักษากำลังเพื่อกลับมาในจังหวะที่ดีกว่า ท้ายที่สุดแล้ว การลงทุนที่ยั่งยืนไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณทำกำไรได้มากแค่ไหนในปีเดียว แต่วัดกันที่ว่าคุณสามารถอยู่รอด และเติบโตไปพร้อมกับตลาดได้กี่ปี ถ้าปีนี้คุณยังอยู่ มีประสบการณ์เพิ่ม และยังมีพอร์ตให้เริ่มใหม่ นั่นถือว่าคุณชนะตลาดไปแล้วในระดับหนึ่ง เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดเรื่องราวของทองคำในช่วงปลายปีนี้ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ ตลาดไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่รีบที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่เข้าใจตัวเองมากที่สุด บทเรียนสำคัญไม่ใช่ว่าทองจะไปถึง 4,600 หรือไม่ แต่คือเรามีแผนรับมือกับทุกสถานการณ์หรือเปล่า ไม่ว่าจะขึ้นแรง ลงแรง หรือออกข้างแบบไร้ทิศทาง ปีหน้าจะเป็นอีกปีที่ตลาดยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และนโยบายการเงิน แต่ความไม่แน่นอนเหล่านี้ก็จะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับคนที่เตรียมตัวดีเสมอ คำถามคือ คุณจะเลือกเป็นคนที่ไล่ตามตลาด หรือเป็นคนที่รอจังหวะให้ตลาดเดินเข้าหาแผนของคุณ ผมอยากชวนคุณลองคิดดูว่า ถ้าทองคำมีการปรับฐานจริง คุณจะกล้ารับไหม และถ้าทองคำไปต่อแรงกว่าที่คิด คุณจะมีวินัยพอที่จะไม่โลภหรือเปล่า ประสบการณ์ของคุณกับทองคำในปีนี้เป็นอย่างไร ได้บทเรียนอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์เล่าให้กันฟัง เพราะมุมมองของคุณอาจช่วยให้นักลงทุนคนอื่นตัดสินใจได้ดีขึ้น ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ให้เพื่อนที่สนใจทองคำได้ฟังด้วยกัน กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดมุมมองและกลยุทธ์ในปีหน้า เราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกันในตลาดนี้